ด่วนรับสมัครชายไทยไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นอายุอยู่ระหว่าง 18 ถึง 30 ปี รอบนี้สอบที่สนามสอบกรุงเทพนะครับใครสนใจที่จะสมัครเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดกันในคลิปนะครับก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ คราวนี้ผมเอามาจากเว็บกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับแล้วก็ Facebook IM Thailand นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐที่ดูแลเกี่ยวกับคนไทยไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นผ่านองค์กร Im Japan นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเรามีคุณสมบัติเพียงพอที่จะสมัครในโครงการนี้ไหมนะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับสำหรับ เด็กเยาวชนรุ่นใหม่ๆนะครับที่อายุไม่เกิน30ปีท่านจะได้ไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นแต่ท่านได้ค่าแรง ขั้นต่ำของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ รับสมัครเฉพาะเพศชายอายุ 18 ถึง 30 ปีบริบูรณ์นะครับ เกินไม่ได้ขาดไม่ได้นะแล้วเวลาสมัครสอบระบบตัดเป๊ะเลยเกิน1วันขาด1วันเขาก็ไม่ยอมนะมีวุฒิการศึกษาม.ปลายนะครับหรือเทียบเท่าปวชหรือปวสทุกสาขานะครับความสูงไม่ต่ำกว่า160เซนติเมตรร่างกายสมบูรณ์ครบถ้วนไม่มีความผิดปกติของทางร่างกายห้ามมีรอยสักบนร่างกายโดยเด็ดขาดนะครับไม่ว่าทั้งในผ้านอกร่มผ้าทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับไม่ผ่านสายตาเจ้าหน้าที่แน่นอนตอนที่เราไปสอบนะครับก่อนที่คุณจะไปสอบวิ่งสอบเรื่องสมรรถภาพทางร่างกายนะครับเขาจะให้เราถอดเสื้อผ้าหมดเลยเหลือกางเกงในตัวเดียวนะครับบอกได้เลยว่าใครมีก็ไม่ต้องเสี่ยงไปนะครับท่านจะต้องไม่เป็นโรคต้องห้ามในการเข้าประเทศญี่ปุ่นสายตาท่านปกติสายตาไม่สั้นไม่เอียงไม่ยาวนะครับแล้วก็สายตาไม่บอดสีระดับสายตาที่เขารับได้นะครับก็คือค่า VA 20/40 นะครับผู้สมัครสอบต้องผ่านการตรวจสุขภาพนะครับหากพบสายตาสั้นตาบอดสีจะเข้าร่วมโครงการไม่ได้โดยเด็ดขาด ที่สำคัญอีกเรื่องก็คือเรื่องภาระทางทหารนะครับท่านต้องพ้นภาระทางทหารมาแล้วหรือได้รับการยกเว้นเรียบร้อยแล้วนะครับท่านจะต้องได้ใบสด8หรือสด43แต่ว่าสด9ไม่ได้แน่นอนนะครับสด9เป็นแบบบัญชีรายชื่อนะครับเป็นการขึ้นทะเบียนของผู้ที่จะเป็นทหารเท่านั้นนะครับไม่ได้บ่งบอกว่าพ้นภาระทางทหารหรือยังนะครับต้องไม่เคยมีประวัติหรือมีความประพฤติเสียหายนะครับหากท่านสอบผ่านท่านจะต้องไปตรวจสอบประวัติอาชญากรรมกับ หน่วยงานของตำรวจนะครับแล้วเอาใบนั้นมายืนยันกับทางเจ้าหน้าที่นะครับต้องไม่เป็นผู้ที่เคยทำงานหรือเข้าเมืองหรือพำนักอาศัยโดยผิดกฎหมายหรือเป็นผู้ต้องห้าม ในการเข้าประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศอื่นๆนะครับเป็นผีน้อยที่เกาหลีก็ไม่น่าจะได้นะครับจะต้องไม่เป็นผู้ที่ผ่านการคัดเลือกและถูกตัดสิทธิ์ออกจากการฝึกอบรมนะครับก็คือท่านเคยฝึกอบรมแล้วแต่ท่านไม่ผ่านท่านจะมาสมัครซ้ำไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องไม่เป็นผู้ที่เคยไปฝึกงานทางเทคนิคที่ประเทศญี่ปุ่นโดยวีซ่า Technical Intern นะครับหรือเคยไปฝึกงาน ในประเทศญี่ปุ่นแบบมีทักษะนะครับไม่สามารถสมัครได้ใดๆทั้งสิ้นอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับว่างานที่เราจะไปฝึกงานหรือเราจะไปทำงานมีงานอะไรบ้างนะครับที่เราจะต้องไปฝึกนะครับก็จะเป็นงานประเภทอุตสาหกรรมการผลิตนะครับอาทิงานหล่อแบบงานกลึงโลหะงานปั้มขึ้นรูปนะครับโลหะงานแปรรูปงานชุบโลหะงานเชื่อมโลหะงานประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์งานบำรุงรักษาเครื่องจักรงานพ่นสีทาสีงานพิมพ์งานหล่อขึ้น รูปพลาสติกงานบำรุงรักษารถยนต์งานแปรรูปอาหารเป็นต้นนะครับอีกงานหนึ่งนะครับก็จะเป็นงานในอุตสาหกรรมก่อสร้างนะครับอาทิงานนั่งร้านงานก่อสร้างแบบหล่องานก่อสร้างโครงเหล็กงานทำระบบกันซึมแล้วก็งานเดินท่อเป็นต้นนะครับ งานก็จะมีประมาณนี้นะไปฝึกงานกันได้ไหม ต้องบอกอีกครั้งนะครับว่าคือการฝึกงานนะถ้าท่านทำไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับ คุณสมบัติผมพูดไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือระยะฝึกงานทางเทคนิคและค่าตอบแทนที่จะได้รับนะครับ ข้อแรกนะครับองค์กร Im Japan จะจ่ายค่าโดยสารเครื่องบินไปกับ กรุงเทพโตเกียวโตเกียวกรุงเทพฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายข้อที่2องค์กร Im Japan จะกำหนดระยะฝึกงานทางเทคนิคสูงสุดให้ถึง3ปีหรือว่า36เดือนนะครับโดยผู้ที่ฝึก งานนะครับทางเทคนิคจะต้อง ฝึกปฏิบัติงานกับสถานประกอบการที่องค์กร Im Japan จัดให้เท่านั้นนะครับไปฝึกงานหรือว่าหลบหนีไปฝึกที่อื่นไม่ได้นะโดยจะได้รับค่าเบี้ยเลี้ยงและค่าจ้างตามเงื่อนไขตามที่กฎหมายญี่ปุ่นกำหนดนะครับดังนี้นะเดือนแรกผู้ฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิคแต่ละคนจะได้รับเบี้ยเลี้ยงเดือนละ 80,000 เยนนะครับหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 20,000 บาทและองค์กร Im Japan จะเป็นผู้รับผิดชอบค่าที่พักค่าไฟฟ้าค่าน้ำยกเว้นค่าอาหารค่าโทรศัพท์และค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะครับที่เราจะต้องรับผิดชอบเดือนที่2ถึงเดือนที่36อันนี้ท่านจะเป็นผู้ฝึกงานเต็มตัวละ ท่านจะถูกนะครับ ฝึกงานภายใต้สัญญาจ้างตามกฎหมายแรงงานของญี่ปุ่น ระหว่างผู้ฝึกงานทางเทคนิคกับสถานประกอบการนะครับท่านจะได้รับค่าจ้างไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่กฎหมายญี่ปุ่นกำหนดไว้นะครับ ก็เท่าที่ผมรู้มาก็จะอยู่ระหว่าง 30,000 ถึง 50,000 นะครับขึ้นอยู่กับงานที่เราไปทำกับ สถานที่นะครับที่เราไปทำงานด้วยนะครับว่าเขาจ่ายให้เราเยอะขนาดไหนนะครับเอาตีง่ายๆนะครับเพื่อความสบายใจก็อยู่ที่ 30,000 บาทนะครับทั้งนี้ผู้ฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิคจะต้องรับผิดชอบค่าที่พักค่าอาหารค่า สาธารณูปโภคนะครับค่าประกันสังคมแล้วก็ค่าภาษีตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ผู้ฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิคที่สำเร็จการศึกษาทางเทคนิคในประเทศญี่ปุ่นครบ3ปีจะได้รับประกาศนียบัตรรับรองฝึกงานนะครับทางเทคนิคนะครับใบนี้ก็จะเอามา เหมือนเป็นเครดิตให้เรานะครับว่าเราได้ฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นเอามาทำงานที่ประเทศไทยได้นะครับก็จะมี นายจ้างญี่ปุ่นที่มาตั้งโรงงานที่ประเทศไทยนะครับเขาพร้อมที่จะรับพวกเราที่ไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้วนะครับและ อันนี้สำคัญครับท่านจะได้รับเงินสนับสนุนประกอบอาชีพจำนวน 600,000 เยนนะครับหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 150,000 บาทนะครับ ก็เหมือนเป็นเงินโบนัสนะครับที่คุณทำงานครบ3ปีนะครับก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคุณได้เงินก้อนด้วยนะหากคุณฝึกงานสำเร็จ แล้วก็ข้อที่3นะครับองค์กร Im Japan จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าเบี้ยประกันภัยแก่ผู้ฝึกงานนะครับ ทีนี้หลายท่านถามมาว่า จะต้องมีเงินเท่าไหร่นะครับเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับบอกได้เลยว่าไม่เยอะครับมีเงินแค่10,000 20,000ก็สามารถไปฝึกงานได้แล้วนะค่าใช้จ่ายที่ผู้ฝึกงานจะต้องรับผิดชอบนะครับ1ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพื่อเข้ารับการฝึกอบรมในประเทศไทยนะครับ แค่เดินทางไปนะครับแต่ว่า ในขั้นตอนของการอบรมฟรีทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าที่พักค่าอาหารนะครับแล้วก็ค่าวิชาความรู้ที่เขาจะอบรมเราไม่ต้องเสียใดๆทั้งสิ้นนะครับฟรีหมดเลย ค่าตรวจสุขภาพก่อนเข้ารับการฝึกอบรมก่อนเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นค่าธรรมเนียมหนังสือเดินทางค่าธรรมเนียมการตรวจลงตาวีซ่าค่าธรรมเนียมขอตรวจสอบประวัติอาชญากรรมค่าภาษีเงินสมทบประกันสังคมค่าประกันว่างงานตามกฎหมายประเทศญี่ปุ่นค่าใช้จ่ายส่วนตัวและค่าอาหารระหว่างเดือนแรกในประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ค่าอาหารและค่าที่พักในระหว่างฝึกงานตลอดระยะเวลา3ปีค่าใช้จ่ายก็มีประมาณนี้นะครับก็ 10,000 ถึง 20,000 นั่นแหละไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ถ้าคุณสนใจนะครับ คุณสมบัติผ่านทุกอย่างนะครับแล้วก็มีเงินพร้อมที่จะไปนะครับมีเวลาด้วยนะเพราะว่าท่านจะต้องไปฝึกอบรมนะครับตามหัวข้อที่1เนี่ยประมาณ3เดือนว่า4เดือนผมจำไม่ได้ละนั่นหมายความว่าคุณจะทำงานปกติไม่ได้แล้วนะคือคุณพร้อมที่จะออกจากงานที่เดิมละอันนี้เป็นปัญหาหนึ่งที่โครงการใน Im Japan ไม่ได้รับความนิยมเพราะว่า ถ้าหากเขาไปอบรมแล้วไม่ผ่านก็เหมือนเขาจะตกงานต้องหางานใหม่โดยทันทีนะครับ ดังนั้นใครที่คิดว่าตัวเองนะครับ พูดง่ายว่าไม่มีงานหรือว่าหางานใหม่ได้ในกรณีที่ไม่ผ่านการอบรมก็ เชิญสมัครนะครับ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจนะครับ ก็อันนี้ต้องพิจารณาให้หนักเลยว่าเราจะลาออกจากงานเพื่อมาเข้าร่วมโครงการนี้ไหมนะครับ โอเค ถ้าคุณผ่านอย่างที่ว่าเนี่ยคุณก็ต้องสมัครนะครับ เพื่อ จะเข้ารับการสอบนะครับ สมัครบนเว็บไซต์เลยนะครับ เว็บไซต์หน้าเหลือง เว็บไซต์ TOEA ที่หลายๆท่านน่าจะรู้จักแล้วนะครับ ไม่ว่าจะไป สมัครไปประเทศญี่ปุ่นเกาหลีนะครับ หรือว่าอิสราเอลใช้เว็บเดียวกันหมดนะครับ ท่านสมัครผ่านเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ รายละเอียดของการสมัคร ไปดูในประกาศนะ ผมไม่อ่านละมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ว่าใครที่สมัครแล้วติดปัญหาอะไรก็ สอบถามใต้คลิปนี้ได้นะครับ หรือท่านจะไปสอบถามที่ Facebook IM Thailand ได้เลยนะครับ เจ้าหน้าที่พร้อมจะให้คำตอบนะครับ ช่วยปรึกษาเราได้อยู่แล้วนะครับ การรับสมัครนะครับ จะรับสมัครระหว่างวันที่ 18 ถึง 29 กันยายนนะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะ เพราะรับสมัครออนไลน์อยู่แล้ว 24 ชั่วโมง ผู้สมัครไม่ต้องเสียค่าสมัครสอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ไปอ่านประกาศเพิ่มเติมกันเอาเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่สนใจไปฝึกงานประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็แนะนำนะครับน้องๆหลายคนที่เพิ่งจบหรือว่ายังไม่มีงานทำนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะ ท่านจะได้ฝึกงานฝึกภาษานะครับ ได้ประสบการณ์ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยคุณได้ภาษาอีกเยอะเลยนะครับ แล้วคุณจะมีเครดิตในการกลับมาทำงานที่เมืองไทย แถมคุณทำงานหรือฝึกงานครบ 3 ปี คุณจะได้เงินก้อน 150,000 บาทโดยประมาณเลยนะ และที่สำคัญที่สุดของที่สุดนะครับ หากท่านมีองค์ความรู้นะครับ มีทักษะความสามารถที่พัฒนาได้ ท่านสามารถที่จะสอบในอาชีพที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาจะมี งานที่เป็นทักษะช่างฝีมือ เงินเดือนเป็นแสนเลยครับทีนี้นะครับ หากคุณไปถึงจุดนั้นได้นะครับ ก็สนับสนุนน้องๆนะครับ ลองไปลุยดูนะครับ หากท่านมีความพร้อมและมีคุณสมบัติตามที่ผมกล่าวไว้นะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ